สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสองสาวคำมิวเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามช่องสาวคำมิวเนาะมื้อนี้สาวคำมิวก็สิพาพี่น้องมา เข้าป่าหาหน่อไม้ ไปแกงแลง ไปแกงกินตอนแลงเนาะเพราะว่าอยากกินแกงหน่อไม้ อากาศก็สิเริ่มหนาวแล้วก็ เริ่ม สิเข้าสู่เก็บเกี่ยวและดูข้าวนาปีแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ดีสิเอาหน่อไม้ไปแกงใส่หมักบวบ หมักบวบยามนี้ก็มันเด้พี่น้อง บังเอิญเข้าไปในป่าอยู่หัวไร่อยู่นา ก็เลยเห็นแหนงหน่อไม้ซ่องละซาวอยู่พี่น้อง เออเห็นแหนงหน่อไม้ซ่องละซาวอยู่ก็เลยว่า สิเข้าไปตัดเอามาแกงกินแลงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาหาหน่อไม้นำสาวคำมิว สาวคำมิวเขามาหาหน่อไม้อยู่หัวไร่ปลายนาของสาวคำมิวเองแหละเนาะ ป่าหน่อไม้ก็อยู่นา เพราะว่าบ่ได้ไปหาอยู่ไกลเนาะออกไปเบิ่ง ไร่เบิ่งนาแล้วพัดเห็นแหนงหน่อไม้พี่น้อง ก็เลยว่าเขาไปหักแหนงหน่อไม้มามาพี่น้องมามาหาหน่อไม้นำกัน สิเอาแต่แหนงมัน เอาแต่ยอเอาแต่แหนงน้อยไปแกงกินส่ำนิ้วก้อยนิ้วมือนี่เนาะ ส่ำนิ้วมือนี่แกงกินแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆส่วนตัวใหญ่มันแม่นชาวเขามีเจ้าบ่เอาเนาะ <laughs> อยากกินอยากกินแหนงแหนงหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นแหนงหน่อไม้เลี้ยงน้องเกิดเอาแท้เอาว่าเด้อพี่น้อง สิมาแกงใส่สิมาแกงกินกับปิ้งปลา ปิ้งปลาขาว สิมาแกงกับปิ้งปลาขาวมื้อแลง แซ่บๆมันๆเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะใส่หมักบวบหอมๆหวานๆช่วงนี้หมักบวบก็กำลังหอมกำลังหวานเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วงกำลังช่วงอันเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะหมักบวบก็หวานก็หอมเด้อพี่น้องเนาะเออผู้ใดสิกินผู้ใดกินหมักบวบยามนี้มันหอมหวานเด้อพี่น้องเอ้ย เออรสชาติของหมักบวบต้มกินก็แซ่บเด้เนาะตัวแก่ก็ดีหมักบวบ ใส่กิน ใส่อัน ใส่ผักขะแยงหอมๆ ช่วงนี้ผักขะแยงก็กำลังยาวกำลังสิออกดอกเพราะว่าช่วง เก็บเกี่ยวอั่นข้าวนาปีเด้อพี่น้องเนาะ เออ สาวคำมิวก็สิ ตัดอัน ตัดตัวมันเป็นพุ่มอยู่หลุมแหน่ ตัดใบมันออกนำบ่ให้มันรกมันหยังเนาะพี่น้องเออ ให้กกมันเวลามันเกิดมาก็ให้มันแบบว่า เกิดแต่ยอดเกิดแต่ยอดมันให้มันงามๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้พอแกงแล้ว ได้พอแกงแล้วก็บ่เอาหลายเอาแต่พอแกงเนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายกออยู่แต่ว่าเอากอเดียว กอเดียวเด้พี่น้องนี่ กอเดียว เหลือแกงเลยเบิ่งในยอดยังสี่ซองกระดูกกระเดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้พี่น้อง
นี่เด้ ได้หลายเลยพี่น้องตอนนี้ก็ดี
ยอดใหญ่
อ่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาหาหน่อไม้นำกันเด้อ หน่อไม้อยู่ในกออยู่หัวหายปลายนาของสาวคำหมิวเอง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เบิ่งก็ใหม่
ขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งส่องสาวคำหมิวเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยเบอร์อยู่ดีมีแฮง
ก่อน เออเอาก้อนนี้เบิ่งก้อนนี้ โอ้ย ก้อนนี้สิมานอยู่บ่เด้เนาะ นะพี่น้อง อืมมีแต่กอไผ่เลย ก้อนนี้ก็บ่มี โอ้ยหายากหาช้า สิได้พอแกงอยู่บ่เด้เนาะมื้อนี้เนาะ ให้ซุมเจ้าเอ้ย หาหน่อไม้แกงใส่หมกบวบ ใส่ผักขะแยงหอมๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ เดี๋ยวพี่น้อง หาหลักหน่อไม้ หน่อไม้ในกอตัวเองดอก แหนงมันขึ้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ย แหนงมันขึ้นสูงแล้วพู บ่ได้เอา อืม นี่เด้ ได้หลายเลยเด้ เด้ทุกคน ได้หยอดมันนี่เนาะ อ่ะ ได้พอแกงสำนี้